เมื่อเขาพบว่าหุ่นยนต์หญิงสาวของเขาจู่ๆก็มีเหงื่อออก ชายหนุ่มกำลังจะเดินเข้ามาหาเธอแต่จู่ๆเขาก็ลื่นล้ม โชคดีที่หญิงสาวกระโดดเข้ามาช่วยไว้ แต่เธอไม่ได้ช่วยชายหนุ่ม เธอกลับยื่นมือออกไปคว้าน้ำหอมราคาแพงนั้นไว้ วินาทีต่อมาร่างของเธอก็กระแทกเข้ากับร่างของชายหนุ่ม ด้วยน้ำหนักของหญิงสาวที่มีแผ่นเหล็กห่อหุ้มร่างกายไว้ทำให้ชายหนุ่มหายใจแทบไม่ออก และเขาออกคำสั่งให้เธอรีบลุกออกไปเดี๋ยวนี้ ในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน ชายหนุ่มรู้สึกพอใจกับหุ่นยนต์กำมะลอตัวนี้มาก และเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับเธอ ขณะที่หญิงสาวกำลังทำความสะอาด เธอบังเอิญทำปราสาทไพ่ที่ชายหนุ่มสร้างขึ้นด้วยความยากลำบากพังทลายลงมา จิตใจชายหนุ่มแตกสลาย แต่ด้วยไหวพริบของเธอ หญิงสาวพูดว่าแบตเตอรี่ของเธอเหลือน้อย แล้วก้มหน้าลงและยืนนิ่ง ชายหนุ่มโกรธมาก แต่ทำได้เพียงระบายอารมณ์ใส่ตัวแทนบริษัท ต่อมาหญิงสาวขอโทษและง้อเขา ชายหนุ่มให้อภัยเธอ เมื่อมองดูปราสาทไพ่ที่ถูกทำลาย เขาก็เปิดใจกับหญิงสาวว่า ในวัยเด็กนั้นเขารู้สึกเหงามาก ดังนั้นเขาจึงสร้างปราสาทไพ่ขึ้นมา ตอนนี้ปราสาทได้พังทลายลงแล้ว เขาก็ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่และเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นด้วย หญิงสาวฟังด้วยความเข้าใจ แต่ในเวลานั้นเอง ผู้ช่วยก็มาถึงเพื่อเข้าร่วมประชุมกับชายหนุ่ม หญิงสาวเดินตามเข้าไป และเธอนึกขึ้นได้ว่าผู้ช่วยคนนั้นคือพี่ชายของเธอเอง เธอกลัวความจะแตก เธอทำได้เพียงยื่นชาให้เขาจากด้านข้าง ผู้ช่วยหันไปหาเธอและตกใจมากกับสิ่งที่เห็น ปรากฏว่าหญิงสาวได้ใช้ผมยาวปิดบังใบหน้าของเธอไว้ เธอดูเหมือนผีที่ออกมาจากหนังสยองขวัญ